บอกให้พ่อเอาเปอร์ขึ้นมาด้วยอ่ะ แน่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 ใครจะเอาลิ้นไปเลียหน้าจอทีวีอย่างนั้น ยูริ บึ๋งกันนะ เอาแม่เกิดผ้ามาดิแม่ ยูริ เอ ยูรินี่ ไปไหนไปไหน สนยังเลย วันนี้อย่าไปอันนี้ไม่ต้องเลยไมโครเวฟมันไม่มีไฟ ไปเลย มีหมีอยู่ไหนมีหมีเนี่ยไปหาหมีหมีสิ ไปเลย